Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาทำการสอนทุกคนทำประตูอัตโนมัติแบบสูง3บล็อกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมเริ่มจาก การวางบล็อกที่เป็นเราจะเอาเป็นประตูไว้แบบนี้นะครับผม ประมาณนี้ นะครับนี่ผมจะใช้เป็นบล็อกสีเหลืองแล้วกันนะเพื่อให้ง่ายต่อการจดจำนะครับผมแล้วก็ให้เราวาง piston block ไว้ในลักษณะนี้นะครับผม เว้น1ช่องนะครับผม แบบนี้นะครับโอเคหลังจากเราวางบล็อกได้แบบนี้แล้วเราก็ทำการวางผมจะวาง stone แล้วกันนะครับผมไว้ตรงนี้ แล้วก็ redstone torch ตรงนี้ตามด้วย redstone วางไว้ข้างบนนี้1อันนะครับผมมันก็จะทำให้ sticky piston นะครับผมทำงานครบทั้งหมด3บล็อกนะครับผมทีนี้เราก็ทำแบบเดียวกันในอีกด้านหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับผมโอเคตอนนี้เราก็จะเห็นว่าประตูเนี่ยครับมันได้ทำการปิดอยู่ใช่ไหมครับผมแล้วเราจะทำให้มันดับได้ยังไงโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมโอเคหลังจากนั้นนะครับผมเราก็ทำการขุดให้เป็นลักษณะนี้นะครับผมลึกลงไป2บล็อกนะครับผม แล้วก็กว้าง2บล็อกนะครับผมขุดแบบนี้ลึกเข้าไปข้างในด้วยนะครับผมตรงนี้4ช่องด้วยกัน หลังจากนั้นเราก็ทำการวาง redstone ไว้แบบนี้นะครับผม แล้วก็ แบบนี้ นะครับ ให้ทุกคนวางตามผมเลยนะครับผม มันจะ redstone จะวางได้ในลักษณะนี้นะครับผม ลึกเข้าไปด้วย2บล็อกแล้วเราก็ทำการวาง redstone torch ไว้ตรงนี้1อัน 1อันนะครับผมตอนนี้จะเห็นว่าประตูมันเปิดอยู่ใช่ไหมครับเราก็ทำให้มันกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งด้วยการ ส่งไฟกลับย้อนเข้าไปหาตัวนี้นะครับผมจะทำให้ redstone ตัวนี้ดับนะครับผมเราก็ขุดตรงนี้2ช่องแบบนี้นะครับผม เราก็วาง redstone ไว้ตรงนี้1อันตามด้วยการวาง redstone torch ลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็ทำแบบเดียวกันอีกด้านหนึ่งด้วย แบบนี้นะครับผมจะเห็นว่าประตูกลับมาทำงานแล้วใช่ไหมครับผมทีเนี้ยก็คือวงจร ประตูเนี่ยตอนนี้เราทำสำเร็จแล้วนะครับผมเราก็ทำการปิดได้เลยปิดวงจรได้เลยนะครับผม ปิดวงจรทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็วาง ที่เหยียบแท่นเหยียบไปตรงนี้ครับ ในลักษณะนี้นะครับผมก็จะเห็นว่าประตูเนี่ยมันใช้งานได้ปกติ นะครับผม ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนะครับผมว่าจะเอาไปใช้ในลักษณะไหนเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนอะไรยังไงต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับผมว่าผมเนี่ยเอาไปใช้อะไรยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับผมและตรงนี้นะครับผมก็คือตัวอย่างที่ผมได้ทำการสร้างไว้แล้วก็เอาวงจรในรูปแบบเดียวกันมาใช้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าประตูเนี่ยมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าครับผม นี่นะครับ เหยียบเข้ามาใช้ได้จริงนะครับผมเหยียบเข้าเหยียบออก ปกตินะครับผมถ้าเรายืนเหยียบไว้ตรงนี้นะครับผมวงจรก็จะไม่ปิดนะครับผมก็จะค้างอยู่ในลักษณะนี้ตลอดเลยถอยออกมาก็ปิดนะครับผมซึ่งวงจรเนี่ยผมก็ใช้ในแบบลักษณะเดียวกันที่ผมสอนไปเมื่อกี้เลยนะครับผมเห็นไหมครับว่าง่ายๆนะครับผมทุกคนทำได้ครับก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากให้ผมสอนวงจรอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็คอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ